ใบเตย ไร้เงาสามี ทริปนี้เหลือแค่2คนแม่ลูก ยังคงเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับกรณีที่นางเอกสาว พิ้งกี้สาวิกา ไชยเดช พร้อมคุณแม่และพวกจำนวน 19 คน ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ forex 3d โดยศาลอาญาได้มีคำสั่งยกคำร้องประกันตัว เนื่องจากมีอัตราโทษสูง และมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก ทำให้พิงกี้และคุณแม่ถูกนำตัว ส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลางในทันที ซึ่งก็ได้มีข่าวออกมาว่านักร้องบอชื่อดังมาเกี่ยวข้องด้วย และกำลังจะถูกเรียกมาสอบเป็นรายต่อไป ซึ่งหลายคนก็ต่างคาดเดาชื่อย่อกันไปต่างๆนานา แต่เสียงส่วนใหญ่ต่างเพ่งเล็งไปที่นักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังใบเตยสุธีวัน ซึ่งล่าสุดทางด้านใบเตยก็ได้ออกมาชี้แจงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองแล้ว และเธอก็ขอเมินดราม่าดังกล่าว พาลูกสาวคนสวยไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศ มีภาพสวยๆของเจ้าตัวที่อยู่ในช็อปแบรนด์เนมชื่อดัง กำลังเลือกดูกระเป๋าที่ตนชื่นชอบอย่างสบายใจ แต่งานนี้ดันไร้เงาสามีร่วมทริปด้วย หลายคนจึงตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่ดีเจแมนจะออกมาเผยว่า ครั้งนี้ไม่ได้ไปเนื่องจากติดงานนั่นเองค่ะ